สวัสดีครับ วันนี้ทาง EIC ได้ ออกรายงาน Outlook ประจำไตรมาสที่ 3 ของปี 2020 นะครับ เราได้มีการปรับประมาณการของเศรษฐกิจไทยในปีนี้ลง จากที่เคยให้ไว้ที่ลบ 7.3% ลงมาเป็นลบ 7.8% สาเหตุหลักๆก็มาจาก 2 ส่วนนะครับ ในส่วนของ การท่องเที่ยวนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศเราเคยคาดไว้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ประมาณ 9 ล้านคนนะครับ ตอนนี้เราก็จากสถานการณ์ Travel Bubble ซึ่งคงเป็นไปได้ค่อนข้างลำบากนะครับ ก็ทำให้เราปรับประมาณการลงมาเหลือ 6.7 ล้านคนในปีนี้นะครับ ส่วนสาเหตุที่2นะครับก็เป็นในเรื่องของมาตรการอัดฉีดเม็ดเงินของภาครัฐนะครับ ซึ่งเราเคยคาดการณ์ไว้ที่ประมาณ 6 แสนล้านนะครับอันนี้ก็คือจากมาตรการ 1 ล้านล้านนะครับที่มีการออกพระราชกำหนดการกู้ออกมานะครับ ตอนนี้เราปรับประมาณการลงเหลือประมาณ 5 แสนล้านบาทนะครับ อันนี้ก็เป็น 2 สาเหตุหลักๆ แต่ว่าในภาพรวมของการประมาณการเศรษฐกิจเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าก็ยังค่อนข้างสอดคล้องกับที่ทาง EIC ได้เคยประเมินไว้นะครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะได้ผ่านจุดต่ำสุดในช่วงไตรมาส2ครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคม ซึ่งมีการล็อกดาวน์ที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ หลังจากนั้นก็มีการผ่อนคลายนะครับ แล้วก็เห็นสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยขึ้นมาตามลำดับนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับเครื่องชี้เร็วที่เราติดตามอยู่เนี่ยล่าสุดสะท้อนว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยในช่วง 2 เดือนล่าสุดจริงๆนะครับในเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วอาจจะต่อเนื่องถึงต้นเดือนกันยาเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวในลักษณะที่ชะลอลง หรือที่เราเรียกว่า stalling recovery นะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ต้องเรียนว่า คงมีอยู่ประมาณ 3 สาเหตุหลักๆนะครับ สาเหตุที่1นะครับ จริงๆต้องดูนะครับว่าในส่วน ของอุปสงค์ด้านต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการท่องเที่ยวหรือการส่งออกเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่ได้เริ่มฟื้นตัวมากนักนะครับในอย่างเรื่องการท่องเที่ยวอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ แนวโน้ม การเกิด โรคระบาดของโควิดในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ขึ้นมาเป็นระลอก2นะครับก็ทำให้โอกาสที่เรานะครับจะ เปิดให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะครับรวมถึงความกังวลของการเกิดระบาดรอบ2ในไทยเองนะครับ ก็ทำให้นโยบาย Travel Bubble เนี่ยคงเป็นไปได้อย่างค่อนข้างลำบากนะครับอันนั้นคงเป็นประเด็นที่ 1 ส่วนในเรื่องการส่งออกเองนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะ เห็นสัญญาณติดลบที่น้อยลงนะครับ จากช่วงเมษาพฤษภา ซึ่งตรงนั้นอาจจะมีผลในเรื่อง supply disruption จากการที่สินค้าต่างๆ ส่งออกทั่วโลกไม่ค่อยได้นะครับ เราเห็นสัญญาณที่ติดลบน้อยขึ้นมาตามลำดับนะครับ แต่ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยเราก็ยังเห็นยังมีข้อความเสี่ยงอยู่หลายปัจจัยนะครับจริงๆ คู่ค้าหลักของเรา 10 ประเทศหลักที่เราส่งออกไปเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณของการล็อกดาวน์ที่กลับมาเข้มงวดเพิ่มขึ้นอีกครั้งจากการระบาดรอบ2นะครับซึ่งก็เป็นความเสี่ยงสำคัญ ที่จะกระทบการส่งออกในช่วง 5 เดือนหลังของปีนี้นะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คงเป็นในเรื่องของ หน้าผาทางการคลังนะหรือเรียกว่า fiscal cliff ท่านผู้มีเกียรติคงจำได้นะครับไตรมาส 2 เรามีการปิดเมืองนะครับภาครัฐได้ออกมาตรการเยียวยาออกมาชุดใหญ่นะครับจริงๆเม็ดเงินออกมาในไตรมาส 2 นี่ประมาณ 300,000 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้เราประเมินว่าในช่วงไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เนี่ย มาตรการที่ได้รับการอนุมัติแล้วนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะสามารถใช้ได้ภายในปีนี้เนี่ยเราประมาณอยู่ประมาณสัก 200,000 ล้านนะครับขณะที่อย่างที่ได้เรียนไปแล้วรายได้จากอุปสงค์ด้านต่างประเทศที่ หดหายไปเนี่ยมันก็ยัง ฟื้นตัวได้อย่างช้าๆนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อกังวลหนึ่งนะครับที่อาจจะกระทบต่อการฟื้นตัวโดยเฉพาะกลุ่มครัวเรือนหรือธุรกิจที่ยังมีความเปราะบางอยู่มากนะครับประเด็นที่3ก็คือในเรื่องของแผลเป็น จากผลกระทบของโควิดที่สร้างแผลเป็นให้กับเศรษฐกิจไทยนะครับแผลเป็นหลักๆก็จริงๆมีอยู่2ประเด็นนะครับก็คือในเรื่องของการปิดกิจการ เราติดตามเครื่องชี้การปิดกิจการนะครับ ทั้งปีตอนนี้เราติดลบอยู่ประมาณ 9% โทษนะครับผมต้องเรียนว่าการปิดกิจการเร่งตัวขึ้นประมาณ 9% แต่ถ้าดู3เดือนหลังนะครับ คือในช่วงกรกฎาสิงในช่วงมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ 38% นะครับก็สะท้อนถึงการปิดกิจการที่เร่งตัวขึ้นซึ่งก็จะมีนัยยะต่อทั้งการจ้างงานแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนในช่วงต่อไป แผลเป็นที่2ซึ่งมีความ สำคัญมากนะครับก็คือความเปราะบางในตลาดแรงงานของเรา ตัวเลขการว่างงานในไตรมาส 2 ที่ออกมานะครับขึ้นไปอยู่ที่ 1.95% ประมาณ 750,000 คน ตกงานนะครับแต่ผมคิดว่าตัวเลขตัวนี้มันยังไม่ได้สะท้อนผลกระทบหรือความเปราะบางของตลาดแรงงานได้ดีนักนะครับเพราะว่าถ้ามองย้อนมองลึกลงไปนะครับ ในจุดที่เรากังวลมากๆก็คือในส่วนของการว่างงานในส่วนของคนอายุน้อยนะอายุ 15-24 ขณะที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 1.95 แต่กลุ่มนี้ค่าเฉลี่ยของการตกงานอยู่ที่ 9% นะครับแล้วส่วนใหญ่เป็นคนไม่มีประสบการณ์การทำงานเลยนะครับตัวเลขนี้ยังไม่สะท้อนคนที่จะจบใหม่เข้ามาในตลาดแรงงานในช่วงครึ่งหลังของปีด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้ต้องระวังว่าจะมีนัยยะต่อการจะกลายเป็นปัญหาการว่างงานระยะยาว นอกจากนั้นนะครับตัวเลขการว่างงานเองเนี่ยถ้าไปดูจริงๆนะครับ ความเปราะบางในตลาดแรงงานยังมีนัยยะเกี่ยวกับต่อให้คนที่มีงานทำนะครับ ชั่วโมงเฉลี่ยในการทำงานในช่วงไตรมาส 2เนี่ยก็ลดลงไปถึง 11% ถ้าเทียบกับระยะเดียวกันของปีที่แล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับ ยังมีคนถึง 2,500,000 คนนะครับซึ่งทางการระบุว่ามีงานทำนะครับแต่เขาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาในช่วงไตรมาส 2เนี่ยเขาถือว่าเขายังทำงาน0ชั่วโมงอยู่ก็คือคนมีงานแต่ไม่ได้ทำงานนะครับซึ่งส่วนใหญ่ของคนกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับรายได้ด้วยนะครับอาจจะได้รับเงินเยียวยาจากภาครัฐนะครับแต่ว่ารายได้จากการทำงานนี้หดหายไปเยอะนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงส่วนใหญ่ก็จะมาจากภาคท่องเที่ยวนะครับโรงแรมภัตตาคารแล้วก็ค้าปลีกค้าส่งต้องติดตามต่อไปนะครับเพราะ ถ้า การลักษณะของการที่ไม่ได้ทำงานเลยนะกลุ่มนี้อาจจะมีความเสี่ยงที่จะตกงานในช่วงต่อไป อีกอันนึงที่เราเห็นนะครับก็คือคนที่ไม่ตกงานเนี่ยแต่มีการ move ไปสู่ภาคเกษตรมากขึ้นนะครับเกือบ 700,000 คนนะครับเทียบกับไตรมาสที่1นะครับคือมีคน move จากภาคส่วนใหญ่ก็คือภาคบริการเนี่ยแหละครับไปสู่ภาคเกษตรนะครับซึ่งปัญหาก็คือว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าภาคเกษตรของไทยเนี่ย ผลิตภาพในการผลิตนะครับก็ยังค่อนข้างต่ำความหมายก็คือรายได้เฉลี่ยของคนที่อยู่ในภาคเกษตรยังค่อนข้างต่ำนะครับก็ ผลกระทบของภัยแล้งก็ยังมีส่งผลอยู่นะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มซึ่งทางภาครัฐก็คงต้องเข้าไปดูแลด้วยเช่นกันนะครับ ปัญหาแผลเป็นทั้งสองเนี่ยจะนำไปสู่ เราเชื่อว่างบดุลนะครับหรือ balance sheet ของภาคครัวเรือนภาคธุรกิจเนี่ย จะได้ผลกระทบเยอะนะครับรายได้ลดหนี้มากขึ้นนะครับจริงๆตัวเลขหนี้ครัวเรือนเราทราบดีนะครับว่ามันพุ่งสูงขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับณไตรมาส1นะครับตัวเลขมันอยู่ที่ประมาณ 80% ของ GDP เราเชื่อว่าณสิ้นปีนี้มันจะขึ้นไปถึงประมาณ 88% ของ GDP นะครับเพราะว่า รายได้หดลงนะครับก็ทำให้ถ้าหนี้ต่อรายได้ก็จะมีภาระที่หนักขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะนำไปสู่ ปัญหาในเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ในช่วงต่อไปนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่มาตรการพักหนี้ของทางภาครัฐได้จบลงนะครับก็คงต้องจับตามองสัญญาณความเสี่ยงนี้นะครับในส่วนของภาคการเงินนะครับ EIC ยังประเมินว่าธนาคารแห่งประเทศไทยยังน่าจะคงดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.5% นะครับ แล้วก็ทางแบงก์ชาติน่าจะใช้มาตรการอื่นๆนะครับที่จะเข้ามาช่วย ในลักษณะของอาจจะเป็นมาตรการที่ใช้ประโยชน์จาก balance sheet ของแบงก์ชาตินะครับในการเข้ามาอัดสภาพคล่องลดแบ่งเบาความเสี่ยงจากภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการ soft loan ที่ ได้ออกมาแล้วนะครับหรือว่ามาตรการ ตัวกองทุนที่เข้ามาช่วยเป็น backstop ให้กับการออกตราสารหนี้นะครับแต่เราเชื่อว่าทางแบงก์ชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีการใช้มาตรการเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของดอกเบี้ยนโยบายที่ต่ำอยู่แล้วเนี่ยให้เกิดผลมากขึ้นกับเศรษฐกิจจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเอาตัว credit guarantee มานะครับเพื่อลดความเสี่ยงของการปล่อยสินเชื่อให้กับธนาคารพาณิชย์อีกนะครับเพื่อให้กลุ่ม SME เนี่ยเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นนะครับรวมถึงมาตรการอื่นๆที่ทางการอาจจะใช้ออกมาเพื่อเป็นมาตรการเฉพาะจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ เฉพาะให้กับคนที่ ยังได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนเรื่องค่าเงินบาทนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31.2 บาทต่อดอลลาร์นะครับในช่วง 4-5 เดือนหลังนะครับของปีนี้เราก็ประมาณว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ range นะครับ 30.5 ถึง 31.5 บาทต่อดอลลาร์จริงๆอาจจะมีโอกาสที่อาจจะแข็งค่าขึ้นได้อีกเล็กน้อยนะครับเนื่องจากดอลลาร์เนี่ยมีแนวโน้มที่แข็งค่าขึ้นนะครับแต่ ที่สำคัญก็คงค่าเงินบาทยังมีแนวโน้มผันผวนอยู่นะครับเพราะว่ามีทั้งปัจจัยในเรื่อง โรคระบาดที่อาจจะกลับขึ้นมาได้นะครับอันนี้หมายถึงของเศรษฐกิจโลกนะครับและในแง่ของปัจจัยความเสี่ยงทางการเมืองต่างๆครับผม